วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายเตือนใจทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองการศึกษา และบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมสาธิตเกม โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนรู้สุขศึกษา และการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียน โดยมีนายเตือนใจทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ณ โรงเรียนเทศบาล 4 ประถมสาธิตเทศบาลเมืองอ่างทอง
ทรงไตรนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอ่างทอง ท่านรองนายก ท่านเลขา ท่านที่ปรึกษา ท่านปลัด
尊敬的各位领导、各位来宾、老师们、同学们，上午好。
I am very pleased to extend my warmest welcome to all participants here.
มนตรีเมืองอ่างทอง ท่านประมวลมุ่งมาศ ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง ท่านธวัชศรีสว่าง ท่านเลขานายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง ท่านโชคชัยทองศักดิ์ ท่านที่ปรึกษา ท่านปลัดธนงศักดิ์ศรีวิเชียร ปลัดเทศบาลเมือง ท่านคณะครูอาจารย์ และบุคลากรฝ่ายเทศบาลท4ประถมสาธิตเทศบาลเมืองอ่างทอง
ภายในกิจกรรม เด็กนักเรียนแต่งชุดเดินขบวนกันอย่างสวยงาม และมีผู้ปกครองให้ความสนใจเข้าชมเป็นจำนวนมาก ในงานนี้มีนางสาวรมิดาเมฆฉาย รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 วัดโลสุทธาวาส รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ประถมสาธิต เทศบาลเมืองอ่างทองทำหน้าที่กล่าวรายงานในการจัดกิจกรรม โดยมีนักเรียนกล่าวต้อนรับเป็นภาษาจีนและภาษาอังกฤษ จากนั้นนายเตือนใจทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง ได้กล่าวถึงความยินดีและดีใจ ที่มีการจัดกิจกรรมในการแข่งขันกีฬาภายใน เพราะจะสร้างความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อีกทั้งจะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยซึ่งกันและกันและถือโอกาสเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นายเตือนใจทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ชมการแสดงจากน้องๆ รวมถึงขบวนพาเหรดที่ได้ทำการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี จากคณะครูเทศบาล รวมถึงมีการมอบเหรียญรางวัล ผู้ชนะเลิศกีฬาประเภทต่างๆ ก่อนจะเดินทางกลับไปปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองอ่างทอง รายงาน